สอนให้เข้าใจแกนต่างๆของไม้กอล์ฟนะครับ ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ลองมาดูนะครับว่าท้ายคลิปจะเป็นยังไงครับ ในส่วนของน้องปินนะครับ ก็มาในสัปดาห์นี้นะครับ ผมก็มาเน้นย้ำในเรื่องเดิมนะครับ เพราะตอนที่ top swing นั้นน้องปินจะมีก้านไม้กอล์ฟที่นะครับไปทางด้านหัวเกินไปหรือเป็น cross the line นั่นแหละนะครับ ผมเลยได้เพิ่มมุม ก้านดังกล่าวนะครับ ให้ออกไปด้านหลังอย่างที่เห็นในคลิปนะครับ หลังจากนั้นก็ให้น้องปินเอาไม้นะครับส้นกิฟนะครับทิ่มลงมาครับในตัวนะครับ แล้วก็ ช่วยให้เขาเห็นแนวการลงไม้นะครับ ในช่วงแรกก็จะโดนบ้างไม่โดนบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ เห็นไหมครับเอาส้นกิฟทิ่มลงมาทิ่มลงมา สังเกตนี้เราจะเกิดแรง torque นะครับ แล้วเหยียดแขนออกนะครับ แล้วก็หมุนตัวผ่านบอลนะครับ บิดตัวผ่านบอลนั่นแหละ เราไม่ได้หมุน through ซะแบบ spin ตัวเร็วๆขนาดนั้นนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับให้น้องปินรักษา Z force หรือว่าส้นกิฟนะครับให้เข้าใจการ take away ของส้นกิฟขึ้นไปครับสวิงมีการพลิกตัวแล้วก็พลิกกลับมาในตอน downswing ครับสัปดาห์นี้นะครับก็เลยมีผลไปต่อเนื่องที่ top swing นะครับมีแรงบิดจนมากเกินไปนะครับทำให้ไม้เกิด cross the line นะครับจนให้น้องปินจะต้องกลับมาฝึกและเข้าใจตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับผลที่ได้ของสัปดาห์นี้ไม่ดีมากนักครับแต่ก็เกิดเสียงที่ดีขึ้นครับผม Moment of Truth จะเป็นคำตอบในการแก้ไขปัญหานี้นะครับ สวัสดีครับ